เปิดบ้านหรูแพนเค้กเขมนิจวิวาห์ใช้ชุดถึง 7 ชุด ขึ้นแทนเศรษฐีนีวิวาห์ใช้ชุดถึง 7 ชุด เปิดบ้านหรูแพนเค้กเขมนิจทุ่มสร้างเรียง 3 หลังอยู่ในรั้วเดียวกัน เป็นบ้านสีพาสเทลทั้ง 3 หลัง คือหลังสีเหลือง สีฟ้า และสีชมพู เรียงติดกันอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน โดยก่อนถึงตัวบ้านมีโรงรถ ซึ่งเป็นที่จอดรถบ้านของแพนเค้กรถคันอื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งบ้านทุกๆ หลังยังรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ให้ความรู้สึกร่มรื่นและน่าอยู่มากๆ ส่วนด้านงานวิวาห์คอนเซปต์ภายในงานตกแต่งด้วยดอกไม้โทนสีขาว และตกแต่งด้วยตุ๊กตาหมีเทสตี้เฮาส์ในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดน่ารัก อยู่ทุกมุมในงาน โลโก้งานแต่งออกแบบตามเคล็ดเสริมดวงโดยอาจารย์เป็นหนึ่ง ส่วนแขกในงานกำหนดธีมสีหวานพาสเทล เจ้าบ่าวเจ้าสาวจัดเตรียมชุดไว้ทั้งหมด 7 ชุดด้วยกัน เน้นเป็นผ้าไทยจากทั่วประเทศ จากความรักและความชอบในผ้าไทยของแพนเค้ก